ขอบคุณสำหรับ fan art ค่ะ ภาพแรกเมื่อวันวีไปเจอมังกร เอ้ยมีภาพเสือน้อยวิ่งเข้าหามังกรด้วยอะไรอย่างนี้กำลังบินอยู่ใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงนี้ถ้าเกิดเจอมังกรเนี่ยคนเปิดคือวันวีแน่นอน <laughs> เขาสายบวกอยู่แล้ว แล้วก็มีคนแซวมังกรค่ะของคุณวันวีอีก มังกรกำราม <laughs> น่ารักมากๆขอบคุณมากค่ะ แล้วภาพต่อมาเสือน้อยค่ะ ตอนแรกเขาไม่ได้ใส่ถุงน่องใช่ไหมแล้วเราก็บอกไปว่าภาพดูโป๊ไปนะคะ โอเค งั้นใส่ถุงน่องก็ได้ ใส่ถุงน่องแล้วก็จะลดความโป๊ลงได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาว่าอย่างนั้น น่ารักมากค่ะ แล้วก็สุดท้ายลาก่อนนะวันวี <laughs> อันนี้เป็นภาพที่เราพูดเสมอค่ะ เวลาที่วันวีไปเจอพวกมอนหรือพวกอะไรที่อันตรายอันตรายนะ ก็แบบลาก่อนนะวันวีคือลาก่อนคุณวันวีตายแน่นอนเนี่ยว่าเขายึดเสมอว่าเขามีชีวิตเป็นอนันต์ตายแล้วเขาเกิดใหม่ได้นั่นเอง ขอบคุณมากสำหรับ fan art ค่ะอะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็ม ที มิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ ไลน์ Store ค่ะ อ่าไหนล่ะที่เก็บ
อุ๊ย
เอ็กซ์ พี ไหนล่ะ
นี่ไง แต่ยังไม่ได้ต่อท่อนะเดี๋ยวค่อยไปต่อท่อ
อ๋อ เอ้ยอย่างนี้ก็ดี อย่างนี้ก็ดี
อืมเราไปเก็บไว้นะ
นี่นี่มันมีแท้ง อันนี้ครับแท้งมาอยู่ เอาไปไหนละแท้งแดงๆ
อืมเอาอะไรดีนะ
เอาอะไรดี
อืม
เอาโต๊ะครับ
เอาเปล่าๆอันนี้มันเลือกของธรรมดาอยู่เลย
อ๋อ
โอเคนี่เลือกสายพานด้วยสายพานใช้เยอะแล้วขี้เกียจคราฟด้วยจุกจิกจู้จี้ ต่อไปก็ chapter สอง เลือกของทองเหลืองได้เลยเนี่ย
ใช่ นี่นี่เนี่ยจอนมีอันนี้สามใช่ไหม สามเป็นเท่าไหร่สามสามเป็นเก้าก็ได้ เก้าแล้วนี่ เออ เราแค่ต้องหาเพิ่มอีกหน่อย
อีกหน่อยนี่คือเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดช่อง เออในนี้ก็มีสามนี่นะ โอ้ precision machine สาม
เดี๋ยว
ทองเหลืองน่ะในกระเป๋าน่ะ
อันเนี้ย
เออ
เดี๋ยวขอนั่งกดรับรางวัลก่อนค่าที่กันอ่ะ
เออ กำลังวางค่ะกำลังวาง ขาดอีกสองอันค่ะ อืม อันนี้ขาดอีกสองอัน เอามาหนึ่ง mechanism ก็ถึงแล้วนะคุณวรรณบี
เอ๊ะเดี๋ยวนะแค่เอ๊ะไอ้เจ้านี่คราฟลงกับโต๊ะคราฟก็ได้แล้วนี่สามอันเลย
ใช่ใช่ก็คือขอขาดแค่หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
เออ ขอขอแค่หนึ่ง
แต่มันคราฟออกมาสามไปแล้ว
เออแค่นั้นแหละ
เอ้าแล้วไว้ตรงนั้นแล้วจะอ๋อเดี๋ยวค่อยไปต่อตรงนู้นใช่ไหม
เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยไปต่อไง วัดว่าขาดเท่าไหร่ แงบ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  โอเค ครับได้ครับได้จอดจอดจอดเราตั้งบทที่บ้านหรือเราจะตั้งบทที่ตรงนู้นเลยที่เป็นแหล่งได้ออโต้เรานะ
อันนั้นแหล่งแรกก็ต้องมีบทตัวนู้นแล้วก็ต้องมีตรงนี้ไว้ไว้ด้วยบทยัง
ไม่หรอกส่งมาบทที่นี่ดีกว่า ง่ายกว่าเยอะอะจอดได้แล้ว นี่ค่ะ
จะส่งมายังไงอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยหาวิธีส่ง ตอนนี้ก็วับไปวับมาก็พอละ
นี่
อ๋อ ตัดเลยใช่ไหม เออ ใช้งานเสร็จก็ตัดประหยัดพลังงาน ทำไมคุณวรวีไม่ใช้ตัว water wheel ใหญ่ล่ะ หรือว่านั่นตัวใหญ่แล้ว
Overstate ฮะ
อันนี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กคะ
ใหญ่แล้ว
ก็ใหญ่แล้ว
แล้วทำไมมันไม่เรียงตามมันเนี่ยนี่อยากให้มันเรียงตาม value item ที่มันมี
อ่า อันนี้ก็ทูก็ลองปรับดูแล้วค่ะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย
หรออาจจะต้องรอเป็นอีกขั้นหนึ่งไหม
นี่ไง นี่กำลังนั่นอยู่ sort by name sort by mod sort by item amount นี่เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว
อ๋อ
ปรับให้แหละ นอนนอนนานนานนานถ้าไม่อยากจะโดนกระชากหัวไปตบยามค่ำคืนนี้ก็นอนเถอะ
เอาละ กำลังแปะโอ้ยติดแล้วนะ
อยากได้ speed control หนึ่งตัว
<laughs>
มีไหมมีไหม
อ่ะมีมีมีอันนี้
เพื่อความร่ำรวยเดี๋ยวจะเอาส่งเหล็กกับ redstone มาคืน thank you โอเค เดี๋ยวไปทำฟาร์ม auto ก่อนนะ
อือฮึ
จึ๊บ โอ้เอ้ยแต่คุณนนท์บีมาเห็นแล้วยังไอตัวที่ปะทูทำตรงเนี้ย
ยัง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 
ขอดูตอนจบเลยใช่ไหม
เพราะแค่แค่วิ่งวนตรงนี้ก็ไม่มีเวลาไปตรงนู้นแล้ว
<laughs> ธรรมดา
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห ขอกังหันลมหน่อย thank you มันบอกว่า require minimum คือแปดค่ะ แล้วปะทูก็มีประมาณสี่
อ่าฮะ
อ่าก็เลยไม่พอ มาถึงแล้วเหรอ ยังนี่ นู่นนะ <laughs>
กระโดดยองแยงอยู่
ยงเยงยงเยงเออ
อ๋ออ๋อมันได้ตัวนี้เหรอ
ใช่
เฮ้ยดีอะเนี่ย
นี้ แต่ว่าแรงลมไม่พอเห็นไหมบางทีมันก็ไม่เด้งเข้าค่ะ อ่า แรงลมไม่พอ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปรับแรงลมขึ้นก็ได้ละ คือที่ตอนแรกค่ะ หน้าตาของแร่ที่อยู่ด้านล่างอ่ะ เห็นไหมมันจะไม่ใช่สีแบบนี้อ่ะ มันต้องเอา ที เอ็น ที มันระเบิด ระเบิดก่อน flame chunk ด้วย
อืมฮึ
เพราะว่าถ้า flame chunk ก่อนระเบิด มันจะไม่ทำงาน อะไรแถวนี้ ไปหาเหล็กเลยหรืออย่างไร
มาดูแร่หน่อยเผื่อเจอแร่ดี
อันนี้มาขุดเหล็กแถวนี้ไปจำนวนหนึ่งแล้วค่ะ
ๆอยากได้ซิงค์มากกว่าตอนนี้
อ๋อ อันนี้อยากได้แกะ เดี๋ยวไปทำกังหันลมเพิ่มดีกว่า เหล็กคงไม่จำเป็นอีกแล้ว
เออไม่ต้องมานั่งขุดตรงนี้อีกแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ใช่
auto เอาแต่ปัญหาคือ
ใช่
zinc อะไม่เราเราเราเจอเขตที่เป็น zinc ยังอ่ะ
เจอแล้ว แอชเชอรีนนั่นแหละ
เอาเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว คุณวรรณบีนั่นแหละเป็นคนเจอ
ตรงไหนวะ
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ ปัญหามันไม่ใช่เรื่องของการเจอเขตและสิ่งปัญหาคือทรัพยากรที่เราจะไปตั้งอาณานิคมตรงนั้นอะไม่มี
อาณานิคมด้วยนะ
เอออาณานิคมตรงนั้นไม่มี โอ้ร้อยสามสิบสองอ๋อ
วิแรดดุปะ
ไม่รู้ น่าจะดูแหละ ตามชื่อ โอ้โอเคร้อยหกสิบห้าใบพัด น่าจะสิบหกใบ
ของของปะทูชอบใช้ใบพัดอะของนี้ชอบใช้กังหันน้
โอเค อ๋อ นี่อันนี้ลืมกั้น ลืมเอาออก มันก็เลยไม่ไปแล้วนะ ที่ที่ประตูใช้อันนี้เพราะว่ามันง่ายเฉยๆในตอนแบบบนเขาไม่ต้องตักน้ำไม่ต้องอะไร
อืม
ก็ถือว่าได้เร็ว
เฮ้ยนี่ไงอันนั้นสายแร่ทองปะเนี่ยจะอยู่ไกลเหมือนกันนะไม่มีจุดวาร์ป
โอ้โหไปอยู่นู่นแล้วเหรอนะ
อืมวิ่งวิ่งหา waypoint ตรงนี้เพิ่มเติมไงเผื่อมี waypoint หรือแบบเผื่อมีอะไรน่าสนใจ
อ๋อ
วิ่งมาสำรวจเฮ้ยมีมังกรน้ำแข็งด้วย
<laughs> หาเรื่องโซนเอง
อ๋อหมู่บ้านมังกรอีกแล้วเหรอไอหมู่บ้านนี้เป็นอะไรกับมังกรเว้ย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 อย่าอย่าอย่า
ลาก่อนรอดูชื่อขึ้นเลย
เฮ้ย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 มันวิ่งตามช่วยด้วย
ช่วยอะไรไม่ได้
เอามังกรมาพ่น
ตอนนี้อยู่ไกลมาก
มาพ่นน้ำแข็งใส่
ตาย ตาย ตายแล้วกู้สร้างเองนะอยู่ในนั้นน่ะ <laughs>
เฮ้ยมันตามไม่ทันมันตามไม่ทันเออพอดีวิ่งเร็วมันยูเซนโบอะวิ่งอย่างไวเลย
กลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว กลางคืนแล้ว กลางคืนแล้ว
ก็จะดีนะไม่ใช่ อาร์ แอล อาร์ แอล มอนไอ้พวกมังกรเก่งกว่า
เอาอันนั้นมันมอนสายฮฤโหดอยู่แล้ว อาร์ แอล นะ
เอออันนี้มังกรขี้เกียจเดี๋ยวรอก่อน
จะนอนไหมเนี่ยนอนไหมหรือนอนไม่ได้
หาล้างแค้น นอนนอนได้อยู่นอนได้อยู่
นึกว่านอนปุ๊บตื่นมาเป็นศพ
เอาละ นอนปุ๊บเป็นน้ำแข็ง
<laughs>
โดนมังกรน้ำแข็งพ่นใส่
คุณรณมีไดมอนด์คุณรณมีขุดที่ไหนคะ
กูยังไม่ได้ขุดเลย
ทางลงเหมืองอะมีทางลงเหมืองที่ไหนบ้าง
ทางลงเหมืองเหรอ
ใช่
อืมมีใกล้ๆแถวบ้านแถวตรงหมู่บ้านนั้นน่ะทางขวาแต่มันจะเดินไปลึกหน่อยมันจะมีน้ำไหลอยู่
ขุดลงได้เลยไหมตรงแบบที่ที่เราอยู่ใต้ดินอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อยากให้ใต้ดินเป็นโพรง
ก็ได้ขุดได้
โอเคงั้นก็ดิ่งสิรออะไร <laughs> เดี๋ยวดาววายที่สิบสี่สี่สิบสี่เองทำไมเจออะไรแปลกๆ <laughs> จอร์ด
อืม
จอร์ดตายแล้ว
นั่นแหละกว่าจะโหลดอันนี้คือมันโหลดนานอ่ะ
อ่า
ยังไม่ทันขึ้นเลยเลยอ้าวมันกลางคืนเหรอ
กลางวันนี่
ฮะเอ้าตายได้ไงอ่ะ
น้อนหมาที่ตกค้างอยู่แถวนั้นมั้งงับไป
อืมอันนี้คือข้อเสียของมอดนี้เลย
อ่าใช่ตอน
คือกว่ากว่ากว่าจะเข้าเกมอะตัวละครเราตายอ่ะบ่อยมากโอ้แล้วเดินกำลังจะหาจุดวาร์ปกลับเนี่ย
<laughs> เอออย่างไกลแล้วไม่สามารถว่าไปจุดที่เราตายได้ด้วยนะตรงนั้นแหละ <laughs> ต้องต้องเดินไปกู้ซากใส่เกราะไปค่ะ
ไม่ใช่หรอก อืม มันไม่ใช่หรอกต่อให้ไปสองคนตายคู่
<laughs>
เพราะกว่าจะโหลดไงมันโหลดนานอ่ะ
โอ้บันไดเราก็ลงไวเหมือนกันจอร์ดขึ้นช้าแต่ลงไวมากอ๋อดิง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 ไม่ขออะไรมากขอเพชรสี่เม็ด
อืม เอาเนื้อเพชรสี่กล่อง
สี่กองนี้เอาระบบอื่นมาหาดีกว่า ฟอร์จง fortune ก็ไม่มี ในนี้ยากเลยจอร์จมันเจอบล็อกที่เป็นชื่อว่า dark stone อะ
หรอ
ใช่ มันมี diamond วิธีหาวิธีอื่นไหมนะ
ไม่มีเลยนี่ไปดูนี่ดูตั้งแต่ต้นเกมเลย
เหรอ <laughs>
ไม่มีอ่ะมันมีแค่มากสุดก็คือฆ่ามอนอะไรสักอย่างอ่ะจะ drop เศษอ่ะอันนั้นแหละ เพราะเหมืองใน mod มันหาแร่ยากอ่ะ
อืม น่าจะยาก
แร่มันหลากหลายเหลือเกิน
คุณวีบอกว่าเหมืองในมอดหาได้ยาก แร่มันหลากหลาย แต่ที่ปะทูเจอคือปะทูยังไม่เจอแร่อะไรเลยนะคะ สักอย่างไม่โผล่มาเลย เจอแต่หินทับอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เจอแต่ dark stone dark stone เยอะเกินไป ขุดช้าด้วยเรา โอ้ diamond โอเค โอ้โห
เม็ดอะ
ไม่รู้
เหล็กบานเลย
ไหน
เอากลับมาบดแล้ว
เฮ้ย นั่นแหละเพราะปะทูเคมช้างฟอนโหลดไปแล้วค่ะ ไม่อยู่ตรงนั้นมันก็โหลดให้อยู่ดี
อ่ะ
นี่ได้แล้วจอร์ด Crafting Terminal no มีแป้นพิมพ์
เยี่ยม
มีแป้นพิมพ์ โอ้ล้นหน้าจอแฮะ โอเค size auto size default size auto ดีกว่า แค่นี้แหละ ชีวิตการ craft เราก็จะง่ายขึ้น เฮ้ย โอ้โห ล้นเลยจอร์ดตรงเนี้ยจอร์ดล้นมาก
เอาล้นก็ดีแล้วเราแค่เดินไปเก็บ
เออเสร็จเหล็กเก็บแล้ว อืม นี่หมดปัญหาเหล็ก
อืมตอนนี้เราหมดปัญหาเหล็กแล้ว
ใช่ เราหมดปัญหาเหล็กแล้ว redstone เราก็หมดปัญหา เฮ้ยปะโถว่าไปเอาไอ้พวก weapon มาใช้ดีกว่า มันต้องใช้อะไรล่ะ
อะไร
smithing เหรอ หรืออะไรในการเปลี่ยนอาชีพชาวบ้านนะ
อ๋อมันทำ damage โอ้ยโอ้ยทำได้
มันยิง เดี๋ยวจอร์ดไปซนอะไรนะ
รูปปั้นไงรูปปั้นที่มาถูไว้เนี่ยเนี่ย
อ๋อ มันยิงธนูได้เฉยๆ เนี่ย
โดนนะ damage อะเนี่ยถ้าสมมติเรายืนบนนี้ใช่ไหม
มันไม่ มันไม่ลงตรงนั้นไง
เนี่ย
<laughs>
<laughs> มันโดนนะ
นี่นี่
damage
เหมือนเหมือนเหมือนวัดดวงอ่ะ เหมือนวัดดวงจอร์ด Russian roulette
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วแล้วถ้าเอามันกลับหัวลงอะได้ไหม
แต่
มันยิงขึ้นเป็นอย่างเดียวปะ
ฮะ เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูสิ
เดี๋ยวนะต้องต้องหาแปะแบบ
ลองดู ลองดู <laughs> Russian roulette เลย ใครจะยอม ใครจะเป็นคนไปขุดเพชรมา นี่ วิธีนี้แหละ
โอ้มันมันติดแฮะ
มันไม่ มันไม่ลงเหรอ
ไม่ไม่งั้นจะเอาไว้เป็นตัวไปฆ่ามอนได้ไงก็แค่เอามือไปกดอะมือน่าจะกดคลิกขวาใส่มันได้มันก็จะยิงปิ้ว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 
<laughs>
<laughs> ดูมันยิง
อันนี้ Russian roulette ได้เลยนะนี่ว่าลูกธนูจะมาลงหัวเราหรือเปล่า นี่ไงมันทูดวงดีจะตายไม่โดนสักดอก
เปล่าถ้าถ้าปะทูกระโดดบนนั้นอาจจะโดน
เออ
เออถ้ายืนเนี่ยจะไม่โดนเพราะมัน hitbox มันไม่โดน
อ๋อ
แต่ถ้ากระโดดเราโดนแน่
<laughs> โอ้ยเต็มเลยลูกสนุกไม่น่าเล่นเลยเราเต็มบ้าน
ไอ้บ้านนะ
ไปแล้วไปหมู่บ้านชาวบ้านก่อน สวัสดีนายเจ้าขายอะไรโอ้ยธนู infinity อันเนี้ย toolsmith ชื่อเอเลน
หืม
เขาชื่อเอเลน
เอเลนเยเกอร์หรือเปล่า
เอเลนเยอเกอร์นี่คือในไหนในไททันเหรอคะ
น่าจะแฮกแค่ก่อนนะท่าน
<laughs> ไม่รู้อันนี้ โอ้ยขวาน
อืม
กับพลั่ว enchant อะไรอ่ะ enchant teleport ค่ะ เฮ้ยสามารถ teleport ได้จอร์ด
อ๋อ
พลั่ว teleport อ่ะ
คือยังไงคุณคุณอยู่แล้วก็ warp บึ้ม
ไม่เขาบอกว่าใส่ ability teleport มาให้ในอุปกรณ์ โอ้กด
อืม
shift teleport เสีย durability ด้วย
ดีไหมนะ
ได้ไหมหรือไม่เสีย ไม่เสีย durability ค่ะไม่เสียแต่มันไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะ เห็นไหม ได้แค่ห้าบล็อก teleport ทำไมถ้าแค่นั้น
<laughs> ห้าบล็อกเองเหรอ
เออได้แค่ห้าบล็อกเองอะ
น้อยไปหรือเปล่า
น้อยเกินไปใช่ไหม
ไออุปกรณ์แกะสลักมันชื่อว่าอะไรนะ
Chisel C H I C H I S E L
ไม่มีหรอ
อืมเพราะว่าเหมือน เหมือนในรูปแบบนี้แกะสลักคุณวันบีดูที่ quest ได้เลยค่ะ Getting Start มั้งเนี่ยแล้วในตรงที่มันเป็นรูป Mason Table Alchemy เนี่ยอันนี้คือพวกแกะสลักเลยค่ะต้องใช้โต๊ะอืม
อ๋อเป็นโต๊ะงานนี่แทน
ใช่เป็นโต๊ะงานแทน
โอ้เลตโตนเลตโตน
ไม่ได้ต้องการ redstone เราต้องการเหล็กเราจะเอาเหล็กไป trade เป็น emerald เพื่อเปิด tier โอ้นี่ไงขอบคุณไปแล้ว <laughs> ไว้กลับบ้านมาเอาเหล็กแล้วก็ไปเลยไม่อยู่แล้ว <laughs> ช่วงนี้เดินทางบ่อย เป็นนักเดินทาง
โต๊ะนี้ละมั้ง อ่าโอเค เราอยากได้ ไหนนะ
Pickaxe เปิดแล้วอ๋อ pickaxe ได้แค่ unbreaking สองเองเหรอเนี่ย โอ้น้อยแท้ มันมันก็อย่างน้อยก็เป็น pickaxe เพชรใช่ไหมไม่ได้ efficiency อ่ะ อืม
เอออย่างน้อยเป็น pickaxe เพชรก็มาบดได้นะ
มันแพงจะตายจอดเลยหนึ่ง M แพงเกิน
อีกเกมไปแล้ว
ราคาเต็มสามสิบตอนนี้ลดเหลือยี่สิบหก
โอ้ยก็ยังแพงอยู่
ก็ยังแพงไปหาตัวที่มันได้
ตอนนี้ต้นเกม
efficiency ดีๆไหมอ่ะ สามารถเอา diamond มาเปลี่ยนเป็น emerald ได้ diamond หนึ่งเม็ดได้เป็น emerald ทำไมไม่เอา emerald มาเปลี่ยนเป็น diamond ไหนมีลาวาจะโยน pickaxe ธรรมดาทิ้งหน่อย
ฮะทำให้มันไปบดเหรอ
stone เอาไปตอนเปิด tier ค่ะ
อ๋อ stone
stone ประมาณยี่สิบกว่าอันอะ
อ๋อนึกว่านึกว่าเป็น pickaxe เพชรเอามาโยนทิ้งเลยแบบหืม
ไอ้ใครมันจะโง่ขนาดนั้น
รวย นี่ว่าเฮ้ยรวยจัดเลยอะเหลือเชื่อ
เปล่า pickaxe stone โอ้ไป trade มาแป๊บเดียวก็เลเวลดีเหมือนกันงอด แหล่งแร่ต่อไปที่เราอยากได้เราอยากได้อะไรคุณวันนงบี
หึ
ทองแดงทอง หรือว่าอะไร
ต่อไปก็ไอ้นี่ไงไอ้ซิงซิง
ซิงค์เหรอใช้ใช้เยอะเหรอ
ใช่ซิงขาดมันต้องการเยอะมากเลยอ่ะ
โอเคได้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  แหล่งแร่
อืม
แอชรีน อะไรเนี่ยต้องทำ cream bucket อ๋อครีมทำง่ายเนี่ยปะทูทำโซนนอนอีกหนึ่งตัวประจำหมู่บ้านเรา
ประจำหมู่บ้าน
<laughs> ฟาร์ม slime ball เอ้ยไม่ใช่ฟาร์ม slime ball ฟาร์มไอซ์ค่ะ snowball แบบง่ายเรียบร้อยเสร็จ
อ๋อฮะ
อืมทางบ้านเราเลยจอร์ด โรนีบอกไม่สนใจหรอกเอา เอ็กซ์ พี ดีกว่ายืนด้วยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเก็บเฉยๆยัง
อ่ะ ไม่มีพลังงานมันจะไปได้ยังไง อ๋อจะให้ใช้อัตโนมือหมุนเหรอใช้มือหมุนเหรอ
จะ เออใช้มือหมุนทำชั่วคราวเก็บไว้ในแท้ง
เออ สุด
<laughs>
สุดท้ายจะเห็นเห็นวันสุดท้าย
มันไม่อย่างนั้นหรอก
อ่าใช้แค่มือหมุนก็ได้ค่ะออกกำลังกายกับมือกันนิดนึง ทำนมดีกว่า นี่อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยถังถังเดียว
ฟังดูแปลกๆนะ
<laughs> ก็นี่ไงทำนมดีกว่า ก็ทูก็อยากได้นมนะเนี่ยนมน่ะ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นครีมน่ะ
<laughs>
อะไรกันรู้อยู่ว่าคิดอะไรมันต้องถามกี่ร้อยซีซีดีคะนี่
อันแต่มัน <laughs> ตอนนี้มันก็แค่แค่ขุดใช่ไหมมันก็ออกเรื่อย
ใช่แค่ขุดตรงนั้นแหละค่ะก็ออกเรื่อยๆเลย
ๆอืม
อย่าไปจิ้มโดนนอนแล้วกัน นี่ไงนมน้ำน้ำตาลเปลี่ยนเป็น
โอเค
นมหวานๆเอ้ยทำไมมันกลายเป็นคาราเมล ก็ถูกแล้วนี่ไง นม น้ำน้ำตาลแล้วทำไมเป็นคาราเมล
ไม่อาจจะยังรู้เลย
ไม่ อาจจะไม่ อ๋อนมน้ำตาลกลายเป็นคาราเมลเลย ไม่ได้ล็อกสูตรมันก็เลยกลายเป็นคาราเมลจอด
อืม มองอะไรไม่รู้เนี่ยมันมีออร่าแดงๆด้วย
อ๋อไอตัวนี้เคยล่าฆ่าปลาทูตั้งแต่ตอนที่ปลาทูเข้ามา setting ค่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย
อะไรอะ
ไม่รู้ผีสิงโอ้โห buff เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อมันไปสิงตัวอื่นเรื่อยๆเลย
ฮะ
ถ้ามันมีมอนมันจะรีบวิ่งไปสิงต่อเลย
โอ้
โอ้โหเมื่อกี้มันไปสิง skeleton ต่อไงซอมบี้ตายแล้วไปสิง skeleton
อืม เห็นชัดเจนว่าถ้าเราอยู่ด้วยกันมันทำอะไรเรายาก
อืมถ้าไม่เผลออะ
แต่กูนี้ซอมบี้ซอมบี้มา
ไหน
ข้างหลัง
เฮ้ยเนี่ยมีมีน้อนคอยช่วยยิงด้วย
อ้าว แต่น้อนไม่ทำ damage นะ
ไอ้ยอย่างน้อยก็ knockback
เออ
เนี่ยไอ้ซอมบี้ตัวเนี้ย
อ๋อ
อืมเพราะ อุ้ย มีของโปรดประตูด้วย
อืม แครอททองคำ
เพราะว่าตอนที่มัน stun อ่ะเราตีมันไม่ได้อ่ะ
เออคุณมีปักท็อตปุ๊บเออความสว่างมาทันทีเลยนะเนี่ย
ปักเลย มันจะค่อยๆมาตุ๊บติ๊กตุ๊ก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 ติ๊กเนี่ยแต่ก็มาไวอยู่
อ่า ดีดี ไม่ใช่ใช้เพชรคราฟหรอสิ่งนั้นน่ะ
ใช้ mechanical ทองเหลือง
โอ้ โคตรแพง
<laughs> กับ glowstone แพงแต่ว่า
แพงแต่คุ้มค่า
มันง่ายดีอ่ะแล้วมันก็สวยไงมันไม่ต้องไปปักท็อตแบบเวิร์นเวอร์วอลแวร์
เออ ใช่ใช่ใช่ เอ้ยคุณมันมีตัวซอมบี้
ไหน
โหซอมบี้ตัวที่น่าเกลียดสุดๆอ่ะ นี่ไง
อะไรอ่ะซอมบี้หนอน
ใช่ซอมบี้แมงวัน
ซอมบี้แมงวัน
เคลียร์อย่างไว
ไข่ Easter egg เอาไปทำอะไร
อ๋อมันตัวแจก slime ball นี่เอง condensed milk คืออะไรคะนมพองมันเนยเหรอนมสเตอร์ริ
เอออะไรทำนองนั้นแหละ
ไทเหรอ อ๋อ
นมคอนเดนเอ้ยนมข้นหวานปะ
อ๋อนมข้นหวานเหรอเออใช่ใช่ใช่เออเออนั่นแหละได้ครีมแล้วค่ะ ปั่นเลย แต่ใช้ snowball เพื่อเปลี่ยนเป็นครีมเหรอ
เอาตีให้มันเย็นไงตีให้มันเย็น
อ๋อ
เออเย็นเย็นตีเย็นเย็น
เฮ้ยใกล้ได้ใกล้ได้
แต่ไม่ ของจริงไม่น่าใช่ <laughs> ของจริงแค่ปั่น
เขาบอกว่าถ้าปั่นง่ายไปอะไรอย่างเงี้ยต้องให้มันดูยากขึ้นมานิดนึง ขอครีมอ่ะโอเคได้แล้วค่ะครีมหนึ่งพัน พร้อมที่จะทำฟาร์มแล้วแต่ต้องมีแหล่งพลังงานจากจุดนั้นด้วย คุณวรรณบีบอกต้องการแร่ zinc zinc แร่สีฟ้า ตรงไหนล่ะเนี่ย
อ้าวนึกว่ามาทู save จุดไปแล้ว
ไม่ได้ save save ที่ไหน โอ้โหแต่แบบนั้นช่างเปิดไปกว้างไกลเหลือเกิน สีแดงหาง่าย สีดำแดงดำ จอจำจุดได้ไหมไม่ได้หรอกใช่ไหม
มันเป็นจุดที่นี่เจอเหรอ
อ้าวก็จุดที่คุณวันบีเจอนั่นแหละแล้วคุณวันบีถามว่านี่คืออะไร
อันไหนวะเดี๋ยวต้องอยู่ใกล้ๆเสาสักเสาหนึ่ง
อ๋อเจอแล้วค่ะ ไม่ไกลเสาอะไรเลยนะเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ตรงไหน
บนซ้ายอ่ะสีฟ้า
อ๋ออ๋อไอ้ตรงข้างบนนู้นนะนะ
ใช่มันไม่ใกล้ไม่ใกล้เสาอะไรเลยนะ มันไม่มี waypoint ใกล้เลยอ่ะ
ใช่ไม่มี waypoint ใกล้เลยอ่ะนี่พยายามหาอยู่ไม่มี waypoint ใกล้ๆ จะทำ waypoint เพิ่มก็ต้องมี skystone
ใช่และ sky stone นั้นหายังไงด้วยแหละสำคัญนะ ไหนล่ะทำไมไม่เห็นอยู่ในแผนที่ประตูสักอย่างเลยโอ้โห
ไม่ไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเป็นจุดที่นี่ไปเดินตรงนั้นอ่ะคือเขตหิมะ
อ๋อ มันใกล้ warp อะไรไหมแถวนั้นใกล้ที่สุดก็คือ
แถวนั้นจะมี warp อยู่อันนึงอ่ะเป็นหอคอยทางขวาแต่ว่าของประตูต้องเดินไปกดหอคอยนั้นก่อนครั้งแรก แต่ของนี่ warp ไปได้เลย
มันเหมือนเป็นของตกแต่งแต่ไม่ใช่ของตกแต่ง
เฮ้ย เออประตูอะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ไม่เห็นมี portal อะไรเลย
มันมันดูมันดูรูปทรงเป็นประตูจริงๆนะ อะไรอะ Ancient
เขาบอกว่าให้ร่าย
Mine
skill อะไรสักอย่างแล้วก็เพื่อที่จะเข้า Cat behind and enter จึ๊บถอยถอย
อืม
ในนี้มี waypoint อะไรสักอย่างค่ะ มันเป็นบล็อกที่เป็นของ Create ด้วยนะ อ๋อ เป็นภารกิจค่ะที่เหมือนเป็นถ้ำของวิญญาณนักขุดเหมืองอะจอร์จ
หรอ
ใช่ เขาจะนำทางเราไปหาแร่มั้ง ประมาณนั้นแหละ
อืม
โอ้ ก็มี อ๋อ โอเค ใช่ วิญญาณนักขุดเหมืองค่ะ แต่ฉันชินแล้ว ไม่กลัวแล้วแหละ <laughs> ไปแล้ว เราชินแล้ว อุ้ยนี่อะไร รูปปั้นนอน แล้วเต็มไปด้วยพืชผักของเวทมนต์ อ๋อ ที่คุณนนท์บีได้ snowball นั่นเอง
แต่ยังหาจุดไม่ได้เลยข้างหลังประตูจะมีเสาอยู่อะเสาสูงๆอะไปไปกดมายังอ่ะ
เสาไหนไม่เห็น
อ่ะไม่ได้กดอ่ะ
โอ้แต่
อุ้ย
อันนี้เหรอ ซิงสองก็ไม่ไกลนี่ปะทูติ๊กเอตรงนั้นไปค่ะถ้ำนักขุดเหมืองมี waypoint อยู่ มี waystone อยู่ เอ้ยอันนี้ดำๆคืออะไร
อ๋อ
อ๋อ สกอตไอ้ตรงนี้มีเหมือนเอาเป็นเรื่องใหม่ชาร์ป
อุ้ยจริงด้วยรังมังกรไปละอ๋อแสดงว่าตัวที่นี่เจอก่อนหน้านี้เป็นมังกรน้ำไอ้นี่คือมังกรน้ำแข็งที่แท้จริง
ไหนตัวไหนรังมังกร
ไปละ
อ๋อ ไม่ใกล้ปะทูหรอกเนาะ ไม่ใช่หรอก
ไกลอยู่
ไกลอยู่ไกลอยู่ เพราะว่าคุณนนวีอยู่ไกล เห็นในแมปอยู่ใกล้ๆ แต่จริงๆไม่ใช่เลย โอ้ อยู่บนยอดเขาเลยนะเนี่ย สิ่งเนี้ยน่ะ <laughs>
หรอ
ใช่ไหมไอ้ที่คุณนนบี mark ไว้อะแล้วนั่นตัวอะไรอะทำไมมันเหมือนมังกรน้อยอะ
ตัวอะไรมันไล่งับตูดปาเป็นฝูงเลยเหมือนลูกมังกร
อ่าสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
ข้างๆปลาทูก็มีเนี่ย เก่ง
ระวังมันไล่งับนะมันไล่
มันเก่งไหม
ไม่รู้นี่วิ่งออกก่อนเดี๋ยวเป็นซ่าโอ้ย creeper หิมะไปแล้วไปแล้วไก่ปู
โอ้โซนน้ำแข็ง เราให้คุณวันนบีด่านหน้าผจญภัยก่อน เออโอ้ยแข็งใช้ได้อยู่นะ ไอศครีม อาชีพเมนต์เหรอนั่นน่ะ
ข้างหลังมาดู
เออ
โอเค
โอ้จอร์ดพอจอร์ดตีปุ๊บเปลือกน้ำแข็งมันหลุดออกหมดเลย เราได้อะไร เราได้อะไรดอก เราตีแค่เอาเปลือกน้ำแข็งมันออกหรือเปล่า นี่ให้มันสะบัดเปลือกอะตีหนึ่งทีไม่ต้องตีถึงตายอะลองดูสิ เอ้ยไม่ตีถึงตายเลย
ไม่ไม่ไม่
มันล่อเราจะตายอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะตายซะก่อน
โอ้โห จอร์ดมีอาหารไหม ลืมเอาอาหารมา เงียม thank you
เพราะที่มันกระโดดใส่ด้วย
ใช่ นี่อ่ะตามมาทูมา เดี๋ยวจะพาไป waypoint ตรงไป แนวระนาบเลยฮึเงียบเงียบขึ้นมาไป ตรงนี้เลยค่ะ
บ้านกระรอกเหรอ
อ่า ใช่ เป็นบ้านกระดอก แล้วก็มีพวกพืชเวทมนต์
อืม
นี่ไง อยู่ตรงนี้เลย Ancient Mine เนี่ย มันเหมือนให้แบบตามนักขุดเหมืองไปนะอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ก็คงไม่ไปตามหรอก <laughs>
อันนู้นจะเป็นชื่อสถานที่ตรงนี้ไปเลย
เอาเหรอ ตั้งชื่อว่าอะไร ปะทูก็ถ้าเป็นปะทูตั้งปะทูก็ตั้งใกล้ซิงค์ <laughs> ก็เป้าหมายของเราคือซิงค์นี่ใช่ไหมล่ะ
ไอ้สิ
เออ สถานที่ไง ตั้งชื่อแล้วนั่นแหละ ที่ที่จุดบึ้ม แง้มแง้มแง้มอย่าโดนระเบิดนะจ๊ะ เออ ได้แล้ว
อ่ะมีปลูกฟักทองด้วยเหรอทำอะไร
อ๋อ ทำ snow golem ไง
อ๋อ
ได้ เดี๋ยวปะทูทำฟาร์ม auto นี้ก่อนเนี่ย จะได้ zinc ไง
อ่ะฮะ
เออ ของดี
อ่าได้ zinc ถ้าได้ zinc มาก็คือชีวิตสบายอ่ะ
อืม เรียบร้อยจอร์จฟาร์ม zinc เสร็จแล้ว เราจะได้อะไร auto นะ ตรงตรงนี้จุดนี้ค่ะ ได้
จะได้ andesite
ได้ zinc
ไม่นี่จะเอาไปทำ andesite ไง
อ๋อ ได้ zinc แล้วก็ได้ lapis เอา zinc ไปทำ andesite ยังไง
อืม zinc เวลาเอาไปย่อยอ่ะมันจะกลายเป็นเศษ zinc ใช่ไหมที่เผาแล้วเศษ zinc เวลาเอาไปปั่นกับ
อ่า
andesite อ่ะมันใช้แค่หนึ่งต่อหนึ่งอ่ะได้หนึ่ง andesite alloy
อ๋อ
จากที่ปกติเราต้องใช้สองอันใช่ไหมเพื่อได้หนึ่งอันนี้มันจะใช้แค่หนึ่งต่อหนึ่งเอาไปแทน iron แล้วก็ไปใส่ในเครื่องปั่นอ่ะ
อ๋อ ก็คือ
มันจะใช้วัตถุดิบน้อยลงครึ่งหนึ่ง
แล้วแล้วทำไมเราไม่ฟาร์ม andesite ล่ะ
เพราะมันต้องเป็น andesite บวกกับ zinc อย่างเดียวไงไม่สามารถใช้เศษ iron ได้
อ๋อ ตอนนี้เราได้สี่อย่าง auto แล้ว เหล็ก auto สังกะสี auto lapis auto ค่ะ แล้วก็ redstone auto แล้ว แต่ทีนี้ยังเหลืออีกมากมายที่เราต้องการค่ะ ตอนนี้คือบ้านเนี่ยยังอยู่ในแบบช่วงเริ่มต้นนะในการที่เราจะสร้างสิ่งต่างๆค่ะ เครื่องจักรเรายังใช้รวมกันอยู่ ยังไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเพราะว่าทรัพยากรไม่พอค่ะ การทำแต่ละอย่างใน mod นี้ค่อนข้างใช้ของเยอะมากเลย Create Chronicle นี้ใช้ของแบบเยอะมากๆเลยค่ะ เอาเป็นว่า part นี้เราลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ในตอนหน้า เดี๋ยวกลับมาต่อกันเลยเนาะ โอเค part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ